AnAn ImIm Channel
ทำอะไรกันล่ะลูก ช่วยย่าเก็บสโหนเหรอ
อยู่บนตู้เตาหลับเตาไม่อ่ะ
ปิดเทอมนี่มันเหมือนลิงอยู่บ้านชัดๆเลยเนาะ
เด็กจะตัวนี้อะไรเนี่ย
ไหนลูก
แม่ตัวนี้อะไรอ่ะ
ต้นมะละกอ
จ้าจ้าโต
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวไหนนะก็
ต้นมะละกอพูดก่อนลูก
ฮะบนมาดักอันนี้
เร็วอิมอิมมาพูดคำนี้ก่อนต้น
ต้นไม้จานดง
มะละ
อุ้ยมดเจ็บเลย
ไหนลูก โอ้ มดเต็มเลยพี่อันอันระวังนะคะ ไหนไหน อันอันเก็บสโหนในกระย่าได้เยอะยัง
เยอะแล้ว
เยอะแล้ว ไหนคะโอ้เขาเรียกดอกอะไรคะ
ดอกสนุก
ดอกสโหนน้องอันเก็บเป็นด้วยเหรอคะ
ใช่มา
โอ้ยเด็ดเป็นด้วย ดีมาก
ใช่ตัวเป็นโยโย่
ระวังมดนะลูก เอาไอ้นั่นไปให้ย่าสิลูก
แม่หยิบง่ายไหม
ได้ได้ได้แม่หยิบให้ เอาเลยเก็บเลยลูก โอ้ยมันต้องเด็ดอย่างนี้ลูกต้องเด็ดเป็นอย่างนี้ออกมาเป็นช่อออกมาก่อน
ยัง
อ่ะ สุดอย่างนั้นมันก็เลอะหมดสิเนี่ยโยนอย่างเงี้ยพี่อัน
ไม่ยอมนะ กัน
ยานรับน้องหน่อย
หัวอะไรอะ มีอยู่แค่นั้นนะ
นู่นห้องหน้าหนูนู่น
นี่เอามาตรงนี้เนี่ยต้นนี้เอามา เอาล้างไป เนี่ยล้างไป
ปิดเทอมจะได้เลิกซนสักที
ไปเก็บบักขโหน
ยังครับ
พี่อารับ
นี่โยนสกมังนี่สิลูกนี่ อันนี้ โยนสกมังเลย นี่เอ็ดเห็นไหมเนี่ย
ระวังมดนะลูก เอาเขารีบลงมาทำไมล่ะย่ากำลังเหนียวให้นู่นน่ะ
นี่ไงนี่เนี่ย
ย่ากำลังเหนียวให้แล้ว
เนี่ยเห็นไหม เร็ว
พี่อันก็ลูดเก่งนะน่ะ ไหนแม่ดูพี่อันดิ พี่อันทำได้จริงป่ะ โอ้โห ดีมาก
ต้องเดี๋ยวดูนะมาจะมีลูกเล็กๆอยู่
ไม่เอาเหรอคะ อันนี้ไม่เอา
จะไม่เอาต้องรอให้เป็นลูกใหญ่ๆแบบนี้ก่อน อุ้ยแม่ เอาแต่ลูกใหญ่ๆ
เ
อ่ะเอ็มนี่เร็ว
อาเลยย่าเหนียวมาให้แล้วอิมอิมเร็ว
นี่ เร็ว
เอ็ม
อิมปีนไปตรงย่าสิ
ไป
อ้าวเร็วนี่
เอา
นี่โอ้โห ลิงชัดๆ
เดี๋ยวนายไปเก็บไอ้นี่ใบนางรักค่ะแม่ด้วยลูก
ไป นี่อีกเนี่ย
โอ้
โอ้ไปนู่นเสร็จดึงทั้งช่อสิ
อันนี้เยอะมากแม่ถ่ายรูปหน่อย
ไหน โหพวงใหญ่เลยใช่ไหม
โน่นเด็ดนี้ดีๆ
แม่
โอ้โห
เนี่ยอย่างเงี้ย
ถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายแล้วค่ะ
นี่
มัน
A few moments later.
น้องอนันต์ทำอะไรคะ
ตอบอยู่ค่ะ
ตัดอะไรคะเขาเรียกใบอะไรคะ
รักนะ
ใบนางรักเอาไปกินกับอะไรคะขนมจีนน้ำยา
เอาไปวางก่อน
วันนี้คุณย่ามาสอนเด็กๆตัดใบนางรักนะจ๊ะ
มานี่มา มาตัดนี่อีกที
ปิดเทอมหาอะไรให้ทำหน่อย
อู้ อันนี้มัน เด็ดไหมจ๊ะ
ไม่ได้ไม่ได้อย่าไปตัดดอกไม้ย่าเขานะย่าจะไปไว้ทำกำดอกไม้ไปวัดนะลูก
มานี่มานี่ ได้ยังไงเดี๋ยว นี่มา มานี่
อย่าตัดดอกไม้นะคะ
มานี่มาตัดตรงนี้
ตัดใบนางรักอย่างเดียวลูก
นี่ นี่นี่
นี่เด็กๆตัดกันได้เยอะแล้ว
มานี่มานี่มานี่
นี่ในกระมังเยอะเลย
นั่งลงนั่งลงตัด นี่อีกเอาตัดระวังนี่ทีนี้อีกอ่ะเนี่ย
เก่งมากพี่อัน
นี่ เอ็ม หาอะไรนี่ตัดตรงนี้นี่เนี่ยตัดตรงนี้ ก็เอากำถือดอกไว้ถือยอดไปด้วยทีนี้อีกเนี่ย นี่ เดี๋ยวกันอย่าพัด นี่ตัดตรงนี้
ไม่ได้ฟังย่าเลยอ่ะ
นี่
น้องอีมิมไม่ฟังย่าเลยดูพี่อันเขาตัดเป็นเห็นไหมเนี่ยเขามีสมาธิมากเลยนะคะเนี่ยพี่อันเนี่ย
เนี่ยมาตัดตรงนี้
พี่อนันต์เขามีสมาธินะ
เนี่ยไปถ่ายดูเดี๋ยวก็ไม่สวยเลยมาตัดตรงนี้นี่มาตัดตรงนี้
เก่งจังเลย พี่อันเล็มทุกใบเลยเหรอลูกมันต้องมีนี่ด้วยอย่าไม่ต้องไปตัดใบถ้าขนาดนั้นหรอกลูกเดี๋ยวมันไม่โต
พอ เนี่ยมาตัดตรงนี้ยังมียอดเลยเนี่ยอัน เนี่ย
เนี่ยยอดงามๆดูไป
ยอดมันเนี่ยก็ตัดไปเนี่ย ก็ตัดลึกๆอย่างนี้เนี่ย ก็ถือยอดไปมือสิลูก
ต้องจับมือหนึ่งลูกอย่างที่แม่สอนเมื่อกี้
นี่อ้าว
โอ้ยอิมอิมอย่าไปตัดดอกมะลินะลูก นี่ดอกมะลิย่างามงาม ฝนตก
แม่
แม่เคยเห็นมีหนอนตรงนี้ด้วยนะหนอนเยอะเลยอ่ะหนอนเขียวปิดเลย โอ้ยดอกมะลิเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าคงงามมากเลย
โอ
บาน้เต็มเลยเนี่ย
เจ้าน้องจำ
วันนี้น้องอันเก็บผักอะไรมามั่งคะน้องอันจ๋า เล่าให้แม่ฟังหน่อย
บอกสโหนค่ะบอกลูก
เร็ว น้องอันไปเก็บอะไรมาคะ
ยังไม่บอกอ่ะ
กำลังมุ่งมั่นกับการตัดจะให้มันโกนเลยหรือไงลูก
เร็ว อ่ะบอก
ได้เต็มกระมังแล้วพอแล้วลูก
บอกเก็บ
เอา บอกแม่หน่อย วันนี้หนูไปตัดอะไรมา
ใบนางรัก
present ให้แม่ดูในกระมังสิ รู้จักบ้าต้นอะไรที่เก็บมาเนี่ย
เร็วเดี๋ยวก็ไม่สวยหรอกเร็ว
น้องอันเอ้ย
อ่าน
น้องอันมาบอกแม่หน่อยหนูเก็บผักอะไรมามั้งคะอ่ะ บอกแม่หน่อยอันนี้ผักอะไรคะที่หนูเก็บมาเนี่ย
มีดอกสโหน ถึงแน่
พี่อานนี่แม่บอกให้ตัดแบบนี้นี่ไงแม่ตัดตัวอย่างให้ดูแล้วตัดให้มันมีใบแบบนี้มาด้วยค่ะลูก จับยอดก่อนจับยอดนี่ค่ะอันนี้แม่จับให้ แล้วหนูก็ตัดนะคะโอเค แม่เป็นคนจับให้ก็ได้อ่ะตัดอันนี้ ตัดเลยค่ะ เก่งมากอ่ะตัดตรงนี้
แม่เอาอีกได้
เก่งมากเนี่ยตัดแล้วมันจะได้ใบยอดมาอย่างเงี้ยเห็นไหม
นี่ โอเค
ไม่เอายอดแบบนี้สิคะพี่อิมอันนี้ไว้ให้ยอดมันแห้งแล้วเราจะได้ไปปลูกต่อลูก
มันไม่ได้นี่ใบ
เนี่ยน้องอันเนี่ยตัดอย่างเงี้ยที่แม่จับ
อันรู้อันนั้นรู้นะแม่ มันแกะ เอาแกะออก เดี๋ยวแม่กินไม่ได้
ถูกต้อง
อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย